อัดคลิปก่อน อ่ะสำหรับอันนี้เป็นข้อมูลสำหรับคนที่อยากจะทำเหล้าทำเบียร์เนาะอ้อลืมโปรโมทร้านเลยนะฮะร้านรับจ้างแอดแมวเนาะใครที่อยากสนับสนุนก็ทักมาจ้างได้นะรวมถึงไกด์ส่วนตัวนะฮะอ่ะสำหรับใครที่จะปลูกสำหรับใครที่ต้องการทำเหล้าทำไวน์สลับกินเพื่อไม่ให้ค่า sanity ขึ้นควรจะใส่เท่าไหร่ คุณรู้หรือเปล่าควรใส่เท่าไหร่ รู้ไหม ควรจะใส่18ครับ เพราะว่าข้าวข้าวโพดเนี่ยมันมีอายุของมันก็คือ3ชั่วโมงนะฮะคำนวณเวลา3ชั่วโมง1เหล้าหรือไวน์1แก้วใช้เวลาทำ20นาที20นาทีนะฮะหมายความว่า1ชั่วโมงเราได้3แก้วถูกไหม1ชั่วโมงได้3แก้ว1ชั่วโมงได้3แก้วมันใช้เวลาทำประมาณ คือกว่าข้าวโพดกับข้าวมันจะบูด มันมีเวลา3ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเราเอา3คูณ3เท่ากับ9ถูกไหมครับ พอชั่วโมงหนึ่งได้3แก้วแล้วทีนี้การคราฟ พวกเหล้าพวกไวน์นะฮะต้องใช้ข้าวข้าวโพด2ชิ้นต่อ1การคราฟ1แก้วหมายความว่าเอา9คูณ2เท่ากับ18หมายความว่าเราต้องใส่ข้าวข้าวโพด18ถ้าเกิดใส่เกิน18มันเน่าคาถังไวน์แน่นอน จริงๆไม่เชื่อคุณลองดูคุณยัดไป100เลย ยัด100ก็ยัดได้แต่ว่า คือมันก็ได้แค่กี่แก้วอะ9แก้วถูกไหม มันก็ได้แค่9แก้ว9ขวดแค่นั้นเองอะ ที่เหลือเน่าหมดเพราะงั้นเราก็ทำหลายๆถังแล้วก็ใส่ทีละ18นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดคุณใส่ข้าวโพดธรรมดาคุณจะได้อาหารที่กินแล้ว ค่าสติเราไม่ลดค่า sanity เราไม่ลดแต่ถ้าเกิดคุณใส่เป็น deviated ถ้าคุณใส่เป็น deviated เนี่ยมันจะได้เป็นเหล้าเป็นไวน์ที่กินแล้ววิ่งเร็ววิ่งเร็วขึ้นเพราะงั้นผมไม่แนะนำนะครับ ผมเอาข้าวโพดธรรมดาก็พอแล้ว <laughs> ข้าวโพดธรรมดาก็พอแล้วเนี่ยฮะ แล้วก็ใส่ไป1 2 3 4 5 6 7เอาให้ได้แค่18พอแค่นี้พอ ไม่เอาเยอะ18ก็พอแล้ว อ่ะก็ประมาณนี้คร่าวๆนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ทราบก็ ดูเอาไว้เพราะงั้นถ้าเกิดคุณเอามาใส่เป็น100เน่าหมดนะฮะไม่คุ้ม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับคลิปไกด์ก็คลิปไกด์สั้นๆ